OnePlus 9 RT เผยสเปคเพิ่ม จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 870 และ 888 จอ refresh rate 120Hz การชาร์จที่เร็ว 65 วัตต์ คาดว่าเปิดตัวราวๆ 10,000 ถึง 15,000 บาท ชมคอนเซปต์ Samsung Galaxy Z Fold Note การร่วมร่างกันระหว่าง Galaxy Fold แล้วก็ Galaxy Note ในดีไซน์ที่เหมือนกันกับการทบ 3 ทบ พร้อมกับกา S Pen Xiaomi เปิดตัว Mi Mix 2 โทรศัพท์มือถือจอพับรุ่นใหม่ คู่แข่งของ Galaxy Z Fold 3 ชูจุดเด่นเรื่องการชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ และการซ่อนกล้องใต้หน้าจอ มีลุ้น Samsung Galaxy S21 FE อาจจะวางขายในช่วงเดือนมกราคม ส่วน Galaxy S22 จะเลื่อนไปเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือจอพับได้ของทาง Xiaomi และ Galaxy Z Fold Note ที่ดีไซน์น่าสนใจมาก รวมถึง OnePlus 9 RT ด้วยนะครับแต่ว่าช่องข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ หลังจากที่มีรายงานออกมาในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ OnePlus 9 RT ว่าที่สมาร์ทโฟนตัวท็อปอัปเดตใหม่นะครับให้เราได้เห็นกันอย่างเป็นทางการ ล่าสุดก็มีข้อมูลราคาวางจำหน่ายนะครับ รวมถึงสเปคในเบื้องต้นถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเจ้าตัว OnePlus 9 RT เนี่ยต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับการ refresh rate หน้าจอที่สูงถึง 120 Hz ภายในขับเคลื่อนด้วย Snapdragon 870 หรือจะเป็น Snapdragon 888 พร้อมกับระบบการชาร์จที่เร็ว 65 วัตต์ และจุดเด่นในเรื่องของกล้องหลังนะครับเป็นของ Sony IMX 586 นะครับ โดยจะรันบนระบบ Android 11 ตั้งแต่ซื้อเครื่องนี้มาด้วย ตามรายงานเนี่ยยังบอกว่า OnePlus 9 RT นั้นจะมีให้เลือก 3 สีนะครับ โดยเปิดราคาเริ่มต้นเนี่ยประมาณ 2,000 ถึง 3,000 หยวน หรือประมาณ 1,500 บาท หรือ 15,700 บาท แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นเนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ต้องรอติดตามต่อไปอีกครั้งหนึ่ง คิดว่าวันที่ 15 ตุลาคมนี้เนี่ยคงจะมีการเปิดตัวหรือเปล่า เปิดตัวแล้วมาอัปเดตกันมาต่อที่ข่าวนึงครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกันยายนนะครับ มีรายงานว่า Samsung ได้มีการจดสิทธิบัตรเครื่องหมายทางการค้านะครับว่า Galaxy Flex Note พร้อมด้วยสิทธิบัตรสมาร์ทโฟนจอพับได้ที่รองรับกับ S Pen ทำให้เดาไปไม่ยากเลยนะครับว่านานาจิตังเนี่ยอาจจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เป็นสมาร์ทโฟนจอพับ แล้วก็ดีไซน์ใหม่ที่อาจจะเปิดตัวในอนาคตก็ได้ ล่าสุดนะครับทาง Let's Go Digital รวมถึง อีกท่านหนึ่งเนี่ยก็ได้ทำคอนเซปต์ภาพ render ของสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวเปิดเผยออกมาให้ชมกันครับ จากภาพ render ชุดนี้นะครับจะเห็นได้ว่าผู้จัดทำเนี่ยใช้ชื่อว่า Galaxy Z Fold Note สร้างขึ้นโดยอ้างอิงจากดีไซน์ที่ปรากฏบนสิทธิบัตรพร้อมเปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับนะครับดีไซน์เดียวกับ Galaxy Z Fold เนี่ยแหละ แต่เป็นการพับไปข้างหลังนะครับแบบ 3 ส่วนด้วยกัน และมีช่องเก็บปากกาอยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ เมื่ออยู่ในโหมดพับเนี่ยปากกาก็จะถูกเก็บไว้อย่างมิดชิด และเมื่ออยู่ในโหมดที่กางออกมานะครับปากกาก็จะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถหยิบจับได้สะดวกด้วย ถึงแม้ว่าภาพ render ในข้างต้นนะครับจะน่าสนใจ แต่ก็เป็นเพียงแค่คอนเซปต์เท่านั้นนะครับ ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าทาง Samsung นั้นกำลังจะพัฒนาโทรศัพท์มือถือจอพับได้รุ่นนี้จริง ๆ หรือเปล่า ก็หวังว่าถ้า Samsung มีการดีไซน์โทรศัพท์มือถือออกเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่จริงๆถ้าเป็น 3 ทบเลยมันอาจจะหนาไปหน่อยแหละ แต่ว่าเวลากางออกมาแล้วมันสะใจเหมือนกันนะ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ Xiaomi เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่พัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนจอพับได้ แล้วก็มีการเปิดตัวแล้วนะครับ ก็คือ Mix Fold ให้เราได้เห็นกันไปนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ล่าสุดว่ามีรายงานว่าเร็วๆนี้นะครับจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือจอพับได้รุ่นใหม่ ที่เป็นคู่แข่งคนสำคัญของ Galaxy Z Fold 3 ให้เราได้เห็นกันเพิ่มเติมครับ ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาจากแหล่งข่าวนะครับนามสมมุติในต่างประเทศที่ทำการเปิดตัว ให้เราได้ทราบว่า Xiaomi กำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Mix Fold รุ่นใหม่นะครับที่จะมาพร้อมกับหน้าจอด้านใน และหน้าจอด้านนอกที่มีค่า refresh rate ที่สูงขึ้น เพื่อเพิ่มการใช้งานให้ลื่นไหลแบบไร้รอยต่อนะครับพร้อมกับการชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ ช่วยให้แบตเตอรี่นั้นเต็มโดยไม่ต้องรอนานนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ที่สำคัญไปกว่านั้นคือมีรายงานว่า Mix Fold รุ่นใหม่ตัวนี้ จะมาพร้อมกับการซ่อนกล้องใต้หน้าจอด้วย เบื้องต้นยังไม่มีรายละเอียดนะครับว่า Mix Fold รุ่นใหม่ตัวนี้จะมีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในช่วงเวลาใด แต่ถ้ามีข่าวสารมากกว่านี้เราจะทยอยมาให้อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับทำเอาแฟนๆเนี่ยเสียดายกันไม่น้อยเลยนะครับ หลังจากที่ Samsung ออกมาให้สัมภาษณ์ ว่าจะยกเลิกการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Galaxy S21 FE ที่ตอนแรกเนี่ยจะจัดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ แถมยังมีการลบหน้าสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ออกไปจากเว็บไซต์ด้วย แต่ล่าสุดนะครับได้มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ออกมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะมีข้อมูลออกมาว่า Samsung อาจจะวางจำหน่าย แล้วก็วางขาย Galaxy S21 FE อยู่ แต่จะเลื่อนไปเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าแทน พร้อมกันนี้นะครับจะเลื่อนการเปิดตัว Galaxy S22 ออกไปอีกนิดหน่อย จากข่าวเรื่องนี้นะครับเปิดเผยว่า Samsung นั้นจะยกเลิกการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Galaxy S21 FE ก่อนหน้านี้ทาง Samsung ให้สัมภาษณ์ว่าโทรศัพท์มือถือจอพับได้อย่าง Galaxy Z Flip 3 ขายดีเทน้ำเทท่าจนผลิตแทบไม่ทัน แถมตัวชิปเซ็ต Snapdragon 888 ที่ต้องการใช้ในการผลิต Galaxy Z Flip 3 และ Galaxy S21 FE ก็ไม่เพียงพอต่อการใช้งานอีกด้วย สุดท้ายนะครับก็เลยยกเลิกการเปิดจอง Galaxy S21 FE ไป และหันไปโกยเงินเอา Galaxy Z Flip 3 แทน ที่กำลังขายดิบขายดี และมีราคาที่แพงกว่าก่อนนะครับ ซึ่งทาง Samsung เองก็บอกเอาไว้ว่ากำลังพิจารณาในเรื่องการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวอยู่ว่าจะเปิดตัวต่อไปหรือไม่ ไม่ได้บอกว่าจะยกเลิกนะครับ แต่บอกว่าเลื่อน นอกจากนี้นะครับยังมีรายงานหรือการคาดการณ์เพิ่มเติมนะครับว่าเราอาจจะได้เห็นการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Galaxy S22 Series ในช่วงเดือนมกราคมนี้ ซึ่งหากเจ้าตัว Samsung Galaxy S21 FE จะมีการเปิดตัววางขายจริงๆ ก็อาจจะต้องกระชั้นชิดกันเกินไปนะครับ และไม่น่าจะเอามาเปิดตัวพร้อมกันกับมือถือเรือธงแน่นอน เลยทำให้หลายฝ่ายเนี่ยคาดการณ์ว่า Samsung น่าจะยกเลิกโทรศัพท์มือถือ Galaxy S21 FE แน่ๆ แต่ล่าสุดนะครับมีข้อมูลว่า Samsung นั้นจะยังคงวางขาย Galaxy S21 FE อยู่ แต่อาจจะไปจัดงานในงาน Galaxy Unpacked ที่เปิดตัวเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับ Galaxy S20 FE ที่มีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ส่วนโทรศัพท์มือถือซีรีส์ S22 ก็อาจจะต้องเลื่อนไปเปิดในงาน Galaxy Unpacked ที่อาจจะขึ้นในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์แทน หรือไม่แน่นะครับ อาจจะเปิดตัวในงาน MWC 2022 ที่จัดขึ้นในวันที่ 22 กุมภาพันธ์เลยก็เป็นไปได้ และถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่า Samsung จะลบหน้าสนับสนุนผลิตภัณฑ์ Galaxy S21 FE ออกไปแล้ว แต่บนหน้าเว็บไซต์ของ Samsung UK ยังมีการเอ่ยถึงโปรโมชั่นแจก Mystery Gift ของสินค้าต่างๆ ซึ่งยังคงมีรายชื่อของ Galaxy S21 FE App Pro อยู่บ้าง ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเห็นโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้วางขายจริงหรือเปล่า สุดท้ายแล้วนะครับเราจะได้เห็น Galaxy S21 FE วางขายจริงไหม ก็ได้แต่ตั้งหน้าตั้งตารอกันต่อไปนะครับระหวังว่า Samsung นั้นอาจจะเปิดตัวรุ่นนี้ก็ได้ เพราะถือว่าเป็นมือถือที่มีสเปคที่ดีมากเลยนะครับ ในราคาที่ประหยัดประมาณนั้นตามสไตล์ของเขา และนี่ครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย